สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ พอดีว่าผมอยากสมัครงานเป็นนักผจญภัยอะครับ อ๋อครับ ไปวัดระดับมาหรือยังครับ วัดอะไรที่ไหนเหรอครับ ระดับเลเวลความแข็งแกร่งนะครับ ต่ำกว่า3เราไม่รับครับ ส่วนด้านที่วัดก็ด้านที่เข้าประตูมาแล้วเลี้ยวซ้ายครับ อ๋อครับ เพราะผมเพิ่งมาโลกนี้เลยเลเวลแค่1แล้วก็เป็นเหตุผลที่ผมต้องหาที่พักอาศัยชั่วคราวอยู่ด้วย พรุ่งนี้ผมต้องไปหาวิธีเพิ่มเลเวลที่ห้องสมุดด้วยแล้วนะ จากที่อ่านมาหลายๆเล่ม เล่มอื่นเป็นลักษณะและการฝึกใช้ของเวทมนต์ แต่เล่มนี้เป็นตำนานเกี่ยวกับเวทมนต์ลึกลับ ชื่อเวทมนต์คือพลังตื่น หนังสือเขียนว่าเป็นเวทมนต์อิสระ สามารถทำได้ทุกอย่าง เช่น เพิ่มพลัง หรือว่าเสกของได้ ชุบชีวิตก็ได้ ป้องกันก็ได้ เงื่อนไขเวทมนต์นี้แปลกมาก ต้องถูกเลือกโดยพระเจ้า เวทมนต์นี้ผู้ที่ใช้จะไม่รู้ตัวจนกว่าจะถูกฆ่าตาย หากตายโดยวิธีอื่นจะไม่ได้ผล เช่นหมดอายุขัยตาย และการที่ใช้เวทมนต์นี้ได้ ต้องตายหนึ่งรอบถึงจะใช้ได้ นี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักพลังนี้ เพราะว่านอกจากการที่จะต้องถูกฆ่าตายแล้ว และถูกเลือกโดยพระเจ้า ชาวบ้านสมัยนี้ยังไม่ค่อยมีพลังอะไรกันเลย เลยทำให้ไม่ได้ไปเสี่ยงตายกัน เวทมนต์นี้ถ้าผมมีแล้วก็ผมจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากแน่ๆ แต่ว่าถ้าคู่ต่อสู้ของผมนั้นเป็นผู้ที่มีพลังนี้ ผมก็คงสู้ยากเหมือนกัน หากตำนานนี้เป็นจริง ผมคงต้องรีบฝึก เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเจอศัตรูที่ใช้พลังนี้มันก็ต้องลำบากแน่ๆ